สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า วันนี้จินตรา เจนตราเอ่อล้างสระปลานะคะ <laughs> เอ่อจารณีขุดกระชาย เมนูตำขนมจีนจ้ะจารณีขุดกระชาย เมียฝรั่งเมียฝรั่งทำอะไรอยู่ละเมียฝรั่ง <laughs> จารณีขุดกระชายพอลล่าไปเอานมนมจีนนะคะพอลล่าไปเอาขนมจีนอ้าวบอกจารณีชิก
เดี๋ยวไปเบิ่งลูกกันแตงไทยเอ้ยใครสภาเราออกมานะพากันไปเขาไปเปิดตู้เย็นเลนเด้อ
อืมเด้อเด้อเด้ออันนี้ก็
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
นี่แหละ อยู่แถวนี้แหละกระชาย ไหนล่ะ หัว ไม่มีเลยเนาะ
อันนี้มันดอกมันมีมันบ่มีดอกขาแขนมันมันมีแต่หัวมัน
หัวไม่ค่อยมี
เอ้ยตะผัน
ตะพันขยักเข้ากล่องกิดาร์ปรกล่อง
ฮะเอ้ย
ไปเปิดน้ำออกวะที
เออบางทีคือมาเปิดน้ำออกมันออกแล้วไงแล้วพี่ก็ตักออกตักออกนะ
อ้าว เปิดก๊อกให้น้ำมันไหลดีตักออกจากไหนมันสั่งสิหมด
เนาะ เนาะออกแล้วนั่นให้เปิดไป
เออ โอ้ย
มันออกแล้ว
เอาเรื่องหูเล่าเลย ตักออกไปเถอะหมดมือก็บ่เบิดดอก
พี่เห็นบอดี้เห็นบอดี้เริ่มเริ่มมานี่แล้วนี่
อืม
พี่ใส่หยังตักเอาที่พี่อยากซอยพี่ใส่หยังเอาที่
พอลล่ามาแล้วพอลล่ามาแล้วอือหืออื้อหือ
พี่อยากซอยพี่ตัก น่ะ
พอลล่าสวยโอ้โหปากเฮ้ยโอ้สวยแต่พอลล่า
เอาไว้ให้ป้าไป เอาไปใหายา
ไอ้โหยบ่ได้เนาะ แน่หองก็มั่ว
บัวผ่านบัวผ่าน
อันนี้ได้ เอ็มกันเศร้าเรียบเอ็มกันเศร้าเรียบ
นั่น ตัก
จารณีล้างกระชายนะคะ
ตอนนี้พี่
จารณีล้างกระชาย
ยังยัง พี่ต้องหาจับป้าออกก่อนเอ้ยอยากปั่น
บัวผ่านสมสวยไปซ่อนมาสมสวย โอ้ย
บ่อยากเฮ็ดเป็นเสื้อเฮ็ดเสื้อผ้า
ลิปสติกสวยว่ะ
ไหนลูก
ลิปสติกสวยมากเลยอ่ะ สีลิปสติกของพอลล่าสวยสวย
ตัก
จินตราย่างไปตลาดบอกให้เอารถไปก็บอกเอาไป
ปูนมันออก
ย่าง ย่าง
อ้าวเรากินแล้วน่ะ
โอ้ยยายตา
รถกี่เอาไว้ให้พิมพาขี่มา
อาจะมากับ อ่ะพิมพ์พาตอนน่ะ อ้าวโอ๊ยไปไปกินมากับเจ้าบ่
ตาอาบน้ำมาแล้ว
มากระอ้ำค่ะ มากระอ้ำ
ตาที่ไหนวะ น้ำมืดเดี๋ยวปุ๊กไปซอยหา
โอ้โอ้โอ้กระดาษเฮียอย่างเงี้ยมันโจ้แล้วมากินเนาะ
เออ
สวยเอ็ง
ทีนี้บ่
สวย
ไม่ข้าวเหมือนโจรเลยไม่ใช่
ไม่แต่มันเซ็กซี่มันมันมันเซ็กมันเซ็กซี่ไดนี่ดูดูในกล้องหน่อยเซ็กซี่มากเลยเนี่ย
เออแต่เซ็กซี่แต่ว่าแต่ยิง
มีมาม่าปะจ๊ะ
ยิงคลับยิงคลับทาสีแดงนะนั่นมาทาสีนี้อยู่แต่ว่ามันไม่เข้ากับ
อืม วันนี้ทีมงานเยอะมากเลยค่ะ ทีมงาน
เธอบอก
ปุ๊กเอาใหม่เดียวใหม่
โอ้ดูดิจินตราให้ขี่รถไปเมื่อกี้โอ๊ยยังไม่ได้ไอ้นั่นทำไมมันรัดจังทำไมมันเจ็บจังอะ
ไม่เวอะแม่เองกำลังทาง บุกได้เลยสินะ
ไอ้ตันได้
ไม่ มันมันเข้ากับชุดมากเลยไม่ลิปสติกนี่มันเข้ากับเสื้อมากเลย
เอาโจกนั่นตักน้ำแข็งนะ เต้โอ้ยเกิดแน่
ไม่ จริง
ไม่ยัง
ไม่
ไม่ยังกันเรื่องสีเลยเมื่อ
อันนี้
ๆไม่ไม่
ของของของเกี่ยวสิ
นี่
ยังไม่เห็นกางเกงกางเกงก็ยังไม่เห็นเลยดิ
ก็เลยกลัวพี่กระเด็นใจพี่
ตามดีๆนะตามอะไรเพลงอะไรกี่ร้องอะไรนะอีปีอีอะไรนะ
ไอ
อะไรนะอะไรนะเพลงอะไร
ปูนิบอีปิ
ปูนี่กี่ปี
ตักดีๆสัตว์ค่อยๆค่อยๆสัก
เออ
ไม่แก้วบ่
ไม่ได้ตั้งใจแต่ไปเป็นนิสัยค่ะ
อ่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ผมไม่เอา จริงไม่กับตังหัว
ไม่โดนเจียวของน้
ล่างบ้าล่างนั่นบ้าไหนล่างไหน
ไม่น้องดบน้องคิดนะ
โอ้เห็นขาขาว
ตาตาบอกบอกอย่าวิ่งอย่าวิ่งเฮ้ยมันหายหนึ่งโอ้โห
ำอย่าสองขาขาวนะ
มันนั่น
สองครกแต่บังเอิญมันไปเห็น
สองครกแต่เห็นขาขาว
อืมก็มันขาวแล้วมันก็ขาวอยู่นะอิจฉาเลยอิจฉาขาวเขา
กูได้แอ่งขาข้าว
พอ
เอาไปเห็น
ถ้าตั้งหน้าเจ๊ได้สายแล้วอย่ามา
พนักงานล้างบ่อปลา
กินน้ำข้อไว้
พนักงานล้างบ่อไหนล่ะปลามีบ่อ
มีหุ่น
โอ้มีหลายอยู่ตัวน่ะแต่งไทยเต้นในเบิ้งในวันนั้นอะ
จุ๋ยหนุ่ยเจ้า
แต่งไทย
ไม่มีเพลงก่อน
อ๋อไม่มีก็เต้นโชว์กล้องหน่อย
ไม่มีเพลงก่อน
ตั้งเกือบได้แล้ว
อย่าตักป้า ให้ตักแต่อัน
อันนี้เปิดตักป้าอันนี้น้ำไม่เคลือกเคลือกอะไรเอ้ยป้าไม่ขวางเนาะ
ยายไม่ไหว
ไอ้จินตราไปไหนไอ้จินตรา
ไม่รู้
เอ้ยพิมพ์ไอ้ไอ้จารณี
จารณีโตนาไป เออ นี่ไอจารณี เลือกสติดดดจมูก
ถูกจากผู้ชาย กาบแล้วเนาะเนาะ
ห่างไม่โอเลยอีหินห่าง
เปิด เปิด ถูกจาก
เฮ้ย
โอ้
ห่างเลือกสติยังไงดจมูก
เนาะ เปียกเลยเนาะ
บ่
ไม่ทำเลยเนาะเนาะมันบ่มีมันไปกับบ่มีน่ะ
ไอ้ออกนี่นี่
ลองจับมันเบิ่งว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อไม่ใช่แล้วเบ้งน้องเลยดันจะมอง
กินมาให้ตักตัวมันน่ะใหญ่เกินตัวมันใหญ่โพดที่ตัวนี้
ไม่ทาแป้งเหรอพี่
เนี่ยดูดู
เนี่ยมันไม่สวย
ไม่ได้ทาครีม
สติปสติปสติ๊ก
เน่ ห้องเน่ห้องไอ้ไอ้สมมายังไงเน่
ทาสติ๊กอยู่ต่อหอย
มันล็อกเสียฮะไอ้ชาดีเป็นล็อกเสีย
งานใจ
แกะด้วยฮะ
ให้มันเต็มเลยโอ้ยโอ้ยไม่ออกงานจะเดินเลยอะพี่
โอ้ไอ้มีที่ได้เลยหองสีไอ้มันคนละชื่อไอ้มีชื่อกล้ามมัน
ต่อหอย
พอพอละมั้ง
มามาตั้งนานบอก
เดี๋ยวค่อยเติมเอาถ้ามันไม่หมด
ยิบลองจากตัวใหญ่
กลัว
มันก็
กว่านั้น
มันกิน
ไม่อร่อยแฮะ
พี่เด็กตัวใหญ่
ไม่กลัวมันกินไม่หมด มันเยอะได้เนี่ย
เด้อเด้อ
เอา เด็ก
พี่พี่ตักเอาไปไหม
เด็กๆอยู่กับน้องซี่พ่อเขาอยู่
ตักไป
สีไอ้
ตักคุณเลยเบิงพี่เอาตัวนี้มา
ๆ จินไปเก็บผักไว้
เอ้ย
อยู่บ้าน
กระหลำเกิดเตอ
บอก
นี่ไงนี่ไงผักอะไร
อ๋อนี่ไงมีเยอะแยะผักไอ้นั่นก็มี
แบบนั้นค่ะ
ไปนมไปน้ำ
อันนี้คือว่าไม่ได้ตั้งใจเนาะไม่ได้ตั้งใจว่าจะตำกิน ก็เลยไม่ได้เตรียมพร้อม
เจ้าหวนมันมันจับมันจับมันหางหน่อย
ลูกกินตะลามอยมือละ
น้อยจินตรา <laughs> จินตรา
จารุณี
จารณีไปไหนมาคะทาลิปสติกล่ะคะ
สิเข้ามาสิ
อ่าไม่เป็นการที่สติ
เออเด้อเก็บไอ
แต่จับเป็นโตป้าเอามาเทใส่นี่
โอ้จะไง
ถ้าบ่ได้จับถือโตป้าน่ากิน
ไง ไม่จับลูกโอ้ย
เออจะไงไหม
งา
โอ้
ไหนบอก
เออ
ไปเบิ้ง
นั่น
เออชิมบังชิมบัง
โอ้ยแม่เป็นไผ
ชิมบังชิมบังชิมบัง
ไตรนนท์จ้ะ
เออเออไอ้ท้า
นั่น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 พี่
กำลังก็ได้
จับเอาไปเทใส่พูนไอเด็กสามตัวโอ้โห
เบิ้งหน้าแม่
โอ้ยขาขาวขาวๆตำส้มตำวันนี้ อือหืออื้อหือ
อร่อยย่อนตำขาขาวๆนี่
อืม
น่าเตี้ยมวยหน่อยเดียวมวย
เออไอ้ท้า
ดูสิแบบบางทีเต็มเต็มๆเลย
เสร็จเลย กินเด้อ
โอ้
กินตรงนี้บ่
ยพิมไอ้บางทีตาเอาไปไปไปตั้งปุ่นบอก
แรก
อืม
พิมตาเอาหน้าเพชรแกแกแกนายพุ่น
นั่นกระติก แม่จะใส่นั่นเก็บใส่นี้นี่
บอกพิมเกี่ยวมาก
แล้วก็ให้เด็กออกไปกินข้างนอก
เกี่ยวมากจ้ะ
เป็นตรงไหนก็กิน
นั่นได้เดี๋ยวนี่แตง ดะโอ้โหมีถุงมือไปจังปุกเนาะ
ใครจะเขาไม่ได้จะ
นี่ไปเรียก
พี่
ป้าเอานี่ไปก่อน
เก็บมาใส่อย่าเกะกะคือได้กิน
แม่งบอกพิมอันนี้ของหนู
เอาสี เวลาเปรอะสีจะ
เฮ้ยอย่าไป
เลิกงัวเลยนะ
ไหนไม่เห็นขัดแล้วขัดพื้นหน่อย
คอยไหมนะคอยตีแดงตีแดง
นี่แหละนุ่นปลาจะไป
ปลายมันไปที่ข้างล่าง
แตงไทยเอาถ้วยมาแม่กูใส่ขนมเส้นให้กับปลาแดกให้มาเร็วๆ
คุณถวยข้างล่างซ่อนข้างล่าง
แต่อาจับได้นะเขาอาจจะต้องเท
กินบอ
โอ้ไตรหึง
ถ้าถ้าใส่ป้าอาจจะต้องเทอยู่ไหน
กินก็บอกว่าให้ไปเอามา นั่น
จานจานนะ
บ่ตักน้ำทีมบ่ต้องตักป้าดอก
แบ่งน้อย
บอกที่มึงตักไปหุ่นหุ่น
อ่ะมันไม่มีก๊อกอะไรให้น้ำไหลออกบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไป
ไรไปไปตันเนี่ยมันจะอม
ไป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 นั่งไปนั่ง
ดูเองฉัน
ไป
โอ้ยเยอะเลยนี่
นี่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 
ไปกินไปกินบังตัวเมียตัวเมีย
เออ ตัวแม่ตัวผู้ก็เอาไปลูก
กินข้าวมาประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ช่วยจะมึงทำตัวข้าง
มาตำขนมจีนอีกแล้ว จัดไปจัดหนักจัดเต็ม
มาเห็ดหยาไปกินอยู่เตียง
เอาแตงไทยเอา แตงไทยเด็กน้อยเอาไปกินข้างนอก
ฝันเอากางเกงสีดำให้ตาเบิ้งตาที่เช็ดตก
แม่ตังที่นี่ตังที่นี่รู้จักไปกินอยู่
รู้จะไปกินอยู่พูน
กิน
พูน
เออตั้งหาอยู่ตั้งหาอยู่หน้าหินอันนี้เหรอ
กินบ่กิน
กินปะตำขบวน
ไปถ่ายอยู่พุ่น
อันนี้นี่ฟันนี่ฟันเอาเอาตัว
ไปถ่าย
เอา
นี้
ปล่อยเต้นมั่งเห
ตักตักตัวนี้ตัวนี้ไปกินอยู่พูน
เอ้ยฮัดเป็นคนทะลึ่งกับผู้ใหญ่
ใช้ใช้
ไปเปรี้ยวหนักแก้วอยากเอาเหมือนอันนี้
เดี๋ยวมึงดิเดี๋ยว มันเพชรมันเพชร
แม่มันคือบ้ามันคือเทศน้ำลูกจะกินไหน
เออเออเออสีตักตักให้สีตักตัก
โอ้ กินมะเขือเทศงามไดผิวผิวสวยผิวสวย
โอ้พี่บ้า
เออ อีแม่เอามะเขือเทศให้หนูนำ
มาเออที่แม่พี่ไหนตัวเดิมที่
มามามา
อีแม่มะเขือเทศให้อีหนูนำ
แม่พี่ตัวเดิม
เอาผสมกันแล้วเนี่ยอะ
กินเมียงบ่กินเมียงบ่เฮม
เอาไปไปพุ่นไปพุ่น
บ้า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 
ตักน้ำออกอย่าตักปลาตักแต่น้ำออก
นี่เด้อถ้าเพชรเอาต้นนี้ใส่ใส่น่ะ
ฟังน้ำกันจะมาแล้วลูก
ยังมากินที่ละไปกินน้ำอะไรที่ละลูก
ตะมุกเนี่ยนังก็มีโซย
ไป จัดการเรา
แม่เราเป็นคนเดียว
หืม
นาที่เปียกเบิดเลย
ไอ้ส้ม
อภัสราไปไหนวันนี้อภัสรา
อืม
อภัสรา
อ๋ออาพัจรา
อะไรนะเขาแบบพม่า
หัวงัวมั
เปลี่ยนใบแล้ว
พี่เขาไม่แม่บุกมาเนี่ย
ผักคำ
โอ้ย
ด้วย
ชอบชอบลิปของไอ้นั่นมากเลยอ่ะ
อันม้านี่ก็วะ ป้าอันนำประแดกมันเลย
อุ้ยตัวทองให้มันอยู่
ของพิมพ์เอ่อพอละเออชอบมากเลยอะลิปสติก
ให้มันอยู่บนบกก่อน ให้มันขอดก่อน
ตอบไอ้นะ
มันบ่ขอดแบบ
ลิปสติกของพอล่า
มันอยู่ในห้าง
อุ้ยตกของ
ขมบขมบรส
หมกสี่รัวตำรวจ
หมดเลย
อืม
โมมีตะอะไรจะตายมั้งฮะ
มาแล้วพี่ก็ได้เดินมาเอง
นี่คือการกินแบบบ้านๆ
ดู
มันเอ็ม
อะไรเนี่ย
น้ำตาลแค่นิดเดียวเอง
คลุกอะไร
แม่ยัง
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
เอากินเผ็ดกับเขาไม่ได้
แก้แม่แก้
กินได้อยู่ หยานมันเผ็ดโผ
อ๋อจารณีจารณียังเด็กอยู่
ที่พวกเขากำลังไปบาท
คลุกน้ำปลาร้านะคะ
ในครัวเป็ด
มันจริงจังเลย
จารณีคลุกน้ำปลาร้านะคะจาร
สั่งแมง
นี่เดี๋ยว
ณียังเด็กอยู่
กล้องไปจิ้มไปจิ้มไปจิ้ม
กินเผ็ดบ่อยๆ ไม่ได้ค่ะ
มันจะไปบาท
ทางมันไหลยังปล่อยมัน
อื ม
เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละอย่ามา